I want you. Wait a minute, 이게 뭐지? 내 심장이 love 자꾸만 뛰어. 저 멀리서도 Oh my gosh, 끌어당겨 You're my crush. 초능력처럼 거대한 자석이 된 것만 같
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้มาเจอกับปื้มอีกแล้วนะครับ แต่คลิปนี้ปื้มจะไม่ได้มารีวิวกล้องดิจิตอลครับ แต่จะมารีวิวอุปกรณ์แทน นอกจากกล้องดิจิตอลที่เรามีครับ เราต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกับเขาด้วยปื้มก็เลยสรุปมา 3 อย่างที่ต้องมีหลักๆ เลยในการใช้กล้องดิจิตอลครับ ของในวันนี้ถ้าปื้มจำลิงก์ได้ปื้มจะใส่ไว้ในช่อง description นะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวไหนสามารถไปกดตามได้เลยครับผม 3 ตัวหลักๆที่ปื้มจะมาแนะนำในวันนี้ครับ ก็จะมีเป็นตัว card reader ครับ แบตเตอรี่แล้วก็ที่ชาร์จตัวกล้องเนาะ
We make the type 인정할게. This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. You, you.
อันนี้ก็จะเป็น card reader ที่ปื้มมีครับ ก็จะมีหลายตัวหน่อย card reader สำคัญคือทุกคนต้องรู้ก่อนครับว่ากล้องตัวเองเนี่ยใช้เป็นเมมประเภทไหน เพราะว่ากล้องดิจิตอลรุ่นเก่าเนี่ยมันมีหลายเมมมาก ไม่ว่าจะเป็น SD card XD card หรือว่าแบบ Memory Stick อย่างเงี้ยทุกคนต้องรู้ก่อน อันเนี้ยปื้มก็จะมีตัวหลักๆ ก็จะเป็น all in one ครับ คือสามารถเสียบได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น SD card หรือว่า XD card ก็สามารถเสียบได้เยอะหรือไม่ก็เป็นแบบ SD card ไปเลย เพราะว่าช่วงเนี้ยกล้องที่ปื้มมีอยู่อะส่วนใหญ่จะเป็น SD card หมดเลย แล้ววิธีเลือกครับปื้มแนะนำเลือกอันที่แบบมีคุณภาพหน่อย เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการส่งรูปด้วย ส่งรูปส่งช้าก็เกี่ยวกับตัว card reader ด้วย อย่างตัวเนี้ยปื้มซื้อที่ Apple Store ก็ประมาณ 1,290 หรือไม่ถ้าไม่ได้ต้องใช้ขนาดนั้นก็ซื้ออันที่แบบราคา drop ลงมาหน่อย แต่แบบน่าเชื่อถืออย่างตัวเนี้ยก็โอเคเลย แต่ตัวเนี้ยปื้มแบบไม่ค่อยได้ใช้มัน all in one มีทั้งหัว Lightning แล้วก็ที่เป็น Type C แต่ก็จะเสียบได้น้อยมาก ก็จะเสียบได้แค่ SD card อย่างเดียว หรือว่าโทรศัพท์ใครครับเป็น Type C ปื้มแนะนำยี่ห้อนี้คือน้องคุณภาพดีเลยครับ ราคาก็ย่อมเยาประมาณ 399 299 เอง แต่จะเสียบได้แค่ SD card แล้วก็ micro SD card นะครับ ตัวนี้ คือแบบ 2 ตัวเนี้ยให้แบบคะแนนแซงคู่กันมาเลยคุณภาพพอๆกันเลยอะแต่ปื้มใช้เป็น Lightning นะก็เลยแบบใช้ตัวนี้บ่อย
Like it's magnetic. Baby, don't say no. 정반대 같아 our type. 나 언제나 완전 비. 애써한
และอย่างที่2ครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่ครับ อย่างกล้องเราเงี้ยมันเป็นกล้องเก่าใช่ปะแล้วมันใช้แบตเตอรี่อ่ะแน่นอนว่าแบตน่าจะเสื่อมกันหมดแล้วล่ะ เก็บประจุไม่ค่อยอยู่ คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบตเก่าที่มากับเครื่องครับ ถ้าสังเกตดีๆ คือจะเห็นไหมว่ามันปูดนิดนึง เราก็เลยต้องซื้อแบตก้อนใหม่มาครับ ด้วยความที่มันเป็นแบตก้อนใหม่แล้วเป็นแบตเทียบเนี่ยความจุเขาก็จะได้มากขึ้นครับ อย่างตัวเนี้ยจะอยู่ที่ 760 มิลลิแอมแบตใหม่ที่ปื้มซื้อมาครับจะเป็น 1,400 คือมันสามารถแบบใช้งานได้ยาวกว่าเนี่ยครับ มันก็จะมีให้เราเลือกตอนนี้ใน Shopee ก็สามารถเลือกซื้อได้แล้วเนาะทุกคนแค่เอารหัสแบตเตอรี่ตรงเนี้ยครับไป search ทุกคนก็จะสามารถซื้อได้เลย ทุกคนจะเลือกซื้อเป็นแบตแท้อย่างเดียวก็ได้ก็คือซื้อมา 2 ก้อน หรือว่าจะซื้อเป็นแบตเทียบก็ได้ ตัวปื้มรู้สึกว่าแบตเทียบอะด้วยความที่มันใหม่กว่าแอมเยอะกว่าจะใช้งานได้ยาวกว่าครับเวลายิงแฟลชบ่อยๆอย่างเงี้ยแบตมันก็จะไม่หมดเร็วขนาดนั้น
지만 그래서 끌리지. 내가 만들어 green light 여잔 배짱이지. So let's go, let's go, let's go, let's go. 숨기고 싶지 않아 자석 같은 my heart 내 맘에 끌린 대로 너를 향해
และอย่างสุดท้ายครับก็คือเป็นตัวที่ชาร์จแบตครับ ก็สมบูรณ์สมบัติอยู่ เป็นตัวที่ชาร์จแบตครับ คือด้วยความที่เป็นกล้องเก่าอ่ะบางตัวอุปกรณ์มันไม่ได้มาครบแล้วก็ต้องใช้เป็นที่ชาร์จ universal อย่างนี้ครับ คือตัวนี้มันสามารถใช้ได้หลากหลายรุ่นมาก วิธีใช้ง่ายๆเลย แค่เอาแบบแบตเสียบเข้าไปตรงนี้ให้ตรงกับเขี้ยวล้อของเขาอะครับ มันก็สามารถใช้งานชาร์จได้เลย ข้อดีก็จะมีเป็นจอตรงนี้บอกด้วย นี่ครับ ทุกคนก็สามารถใช้ได้แทบทุกรุ่นเลยนะ ส่วนตัวนี้ครับเป็นที่ชาร์จแท้ครับ มากับเครื่อง คือมันจะตรงรุ่นของเขาเลย แต่ทุกคนจะสามารถชาร์จได้แค่เฉพาะแบตรุ่นของเขาเท่านั้น ไม่สามารถใช้คู่กับแบตรุ่นอื่นได้ปื้มก็แนะนำว่าถ้ามีกล้องหลายตัวที่ชาร์จอันนี้แนะนำกว่าคือสามารถชาร์จแบตได้หลายรุ่น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบซื้อที่ชาร์จหลาย ๆ ตัว ด้วยความที่เขามากับตัวเครื่อง เขาก็อาจจะมีมาตรฐานที่สูงกว่าอะไรเงี้ยในการจ่ายไฟเข้าแบตเตอรี่ เป็นไงบ้างครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแนะนำอุปกรณ์คร่าวๆเนาะเรามากันแบบไวๆเลยแนะนำไวๆ3ตัว คือจริงๆมันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันอยู่แล้วแหละแต่อยากมาแนะนำและเลือกของที่มีคุณภาพในการใช้กล้องเนาะน้องกล้องเนี่ยจะได้อยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆเลย โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้ปื้มทำคลิปอะไรเกี่ยวกับกล้องดิจิตอลอีกเนี่ยแนะนำมาได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย